ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำ นะครับ เจอกันทุกวันนะครับผม ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร สองตัวบนนะครับสี่ชุดตรงๆนะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตรสองตัวบนสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ คำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับผม เป็นสูตรระยะสั้น นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่าง บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับบวกหลักแสนบวกหลักแสน บวกหลักสิบบน บวกด้วยเจ็ดคงที่ นะครับได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยหนึ่ง นะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักแสนนะครับก็คือ เลขห้านะครับ บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่ นะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับก็จะมีอยู่ห้าหลัก นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกแปดบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบสี่ นะครับ เราก็จะได้เลขสี่นะครับมาหนึ่งตำแหน่งในหลักสิบนะครับ จากนั้นก็บวกเพิ่มอีกสามแต้มนะครับสี่บวกสามก็จะได้ เจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับก็คือ เลขห้า นะครับ บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ด คงที่ หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้า นะครับ เราก็จะได้เลขเก้านะครับมา หนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับเก้าบวกหนึ่งก็จะได้ สิบ นะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาอีกหนึ่งตำแหน่งในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัว ครบ นะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นนะครับก็จับคู่นะครับผม นะครับก็จะได้ สี่เก้านะครับ สี่ศูนย์นะครับ เจ็ดเก้านะครับผม แล้วก็เจ็ดศูนย์ นะครับ นะครับผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุด นะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ เจ็ด เก้า นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือเจ็ดเก้า ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับผม หลักแสนนะครับก็คือเลขหก บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่ หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ หกบวกแปดบวกแปดบวกสี่บวกหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งในหลักสิบนะครับ เจ็ดบวกเพิ่มอีกสามแต้มนะครับเจ็ดบวกสามก็จะได้สิบ นะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาอีกหนึ่งตำแหน่งในหลัก สิบนะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสน บวกกันสามครั้งนะครับก็คือ เลขหก บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ หกบวกหกบวกหกบวกเจ็ดบวกเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสองนะครับ เราก็จะได้เลขสองนะครับมา หนึ่งตำแหน่งในหลักหน่วย นะครับสองบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับสองบวกหนึ่งก็จะได้ สาม นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัว ครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ ศูนย์ สองนะครับ แล้วก็ศูนย์ สามนะครับ นะครับผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุด นะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ เจ็ด สอง นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือเจ็ด สอง ต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับผม หลักแสนนะครับก็คือเลขสอง บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ สองบวกเก้าบวกเก้าบวกห้าบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบหกนะครับ เราก็จะได้เลขหกนะครับมาหนึ่งตำแหน่งในหลักสิบนะครับ หกบวกเพิ่มอีกสามแต้มนะครับหกบวกสามก็จะได้เก้า นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับก็คือ เลขสองนะครับ บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขเจ็ด แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ สองบวกสองบวกสองบวกเจ็ดบวกเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบ นะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาหนึ่งตำแหน่งในหลักหน่วย นะครับ ศูนย์บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้ หนึ่ง นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ เก้าศูนย์นะครับ แล้วก็เก้าหนึ่ง นะครับจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุด นะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ หก หนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ หกหนึ่งนะครับผม นะครับสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวด นะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับผม ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะครับหลักแสนนะครับก็คือเลขหก บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ หกบวกเก้าบวกเก้าบวกเจ็ดบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสองนะครับ เราก็จะได้เลขสองนะครับมาหนึ่งตำแหน่งในหลักสิบ นะครับสองบวกเพิ่มอีกสามแต้มนะครับสองบวกสามก็จะได้ ห้า นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับก็คือเลขหก บวกหลักสิบบนนะครับ สิบบนก็คือเลขหกนะครับ แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ หกบวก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 เจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบเอ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาหนึ่งตำแหน่งในหลักหน่วย นะครับผม นะครับหนึ่งบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้ สอง นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบนะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้สอง หนึ่ง สองสองนะครับ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสองนะครับ นะครับผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ในงวดต่อไป นะครับก็คืองวดที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกสี่นะครับผม นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล นะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สองหนึ่ง สองสอง ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสองนะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ